สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพ่อๆกับช่องอาวหำแหล่คือเก่าพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง ชาวครีเอเตอร์มือใหม่ ชาว Reel มือใหม่นะครับพี่น้อง ผู้ใดที่ยังบ่ผ่านคลิป Reel กะพี่น้อง เบิ่งคลิปนี้เป็นแนวทางเบื้องต้นเนาะครับพี่น้องบ่แม่นบ่แม่นว่ามาสอนพี่น้องเด้พี่น้อง มาเป็นแนวทางในการสู้ไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะสู้ผู้ใดที่ยังบ่ผ่านอ่าคลิป Reel สำหรับอาวหำแหล่แล้วเบื้องต้นก็ก่อนอื่น เบื้องต้นที่ทุกคนต้องมีก็คือวัตถุดิบบอกง่ายๆคือวัตถุดิบ วัตถุดิบก็คือวิดีโอเนาะพี่น้องเนาะมีวิดีโอในสต็อกหลายๆ เตรียมไว้นะพี่น้อง เตรียมวิดีโอไว้เพื่อที่จะโพสต์ วิธีการก็คือสร้างตัวตนของเจ้าของขึ้นมาเองพี่น้องอ่านี่คือวัตถุดิบสร้างวัตถุดิบก็คือ พี่น้องถนัดอันใดอ่าสมมุติพี่น้องถนัดเต้น พี่น้องถนัดหาอยู่หากิน พี่น้องก็จับจุดเด่นตรงนั้นของเจ้าของ สร้างวิดีโอให้มีคุณภาพ ก็คือก็คือสร้างวิดีโอลักษณะพี่น้องมักมักตลกเฮฮากะสร้างตัวตนตรงนั้นไปครับพี่น้อง พี่น้องมักหาอยู่หากินเป็นวิชาการก็ได้คือกัน อันนี้คือคือเป็นแนวทางเบื้องต้นเนาะพี่น้องเนาะสำหรับอาวหำแหล่แล้วก็ผสมผสานกันหลายอย่างบ่ว่าจะเป็นตลกขบขันเต้นแหน่ก็มีคลิปอ่าหลายๆแนวเนาะพี่น้องเนาะอ่าหลายแนวผสมผสานกันเข้าไปสำหรับคนที่ยังบ่ผ่านก็ให้สู้ๆเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้อ่าอันดับแรกก็คือ ต้องมีวัตถุดิบเนาะพี่น้องเนาะก็คือคลิปนั่นแหละ <laughs> คือเอายกตัวอย่างใครเฮาสิเฮาเฮาเฮาสิเฮาสิเฮาเฮาสิเฮ็ดแนวกินกินข้าวนี่ สมมุติมื้อนี้เฮาสิเฮ็ดอ่อมอืมเฮ็ดแนวกินเฮาต้องมีวัตถุดิบแม่นบ่ครับพี่น้องก็ต้องมีผัก มีหมูคันอ่อมหมูคันมีปลาก็คันสิอ่อมปลาก็มีปลาเพื่อที่จะเอามาปรุงแต่งตรงนั้น เป็นอาหารออกเมนูนั้นออกมา ให้เฮาได้รับประทานกัน อันนี้คือ อันนี้ฝากไว้พี่น้อง ฝากไว้ส่ำนี้ก่อน อันดับแรกนะพี่น้อง คลิปต่อไปเดี๋ยวอาวหำแหล่จะจะค่อยๆแนะนำหรือค่อยๆเอาประสบการณ์ของเจ้าของมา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 เว้าสู่พี่น้องจากพี่น้องฟัง แต่ว่าบ่แม่นการมาสอนเด้อพี่น้องอาวหำแหล่บ่ได้มาสอนพี่น้อง เป็นการแชร์ประสบการณ์กันเนาะพี่น้องเนาะ เอาคลิปหน้าจังว่ากันใหม่คลิปนี้ขอกราบสำว่าสวัสดีครับพี่น้อง